มาเลยมาเลยเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อมา ปาปาปามา ทางนู้นก็จะมีอูฐนะครับเพื่อน นี่ก็จะมีนะครับควายเผือกนะครับ นี่อะไรอ่ะ ม้าบอก ไม่ได้ดู ลาบอก มันมีป้ายอยู่เราไม่ดู มามา นี่ก็จะเป็นควายเผือกนะครับ มาแล้วไปทางไหน อ่ะไปดูอูฐนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอูฐนะครับเพื่อน เนี่ยกวางนะครับ
กินผลไม้พืชหญ้าอ่ะ
อืม ไป เดี๋ยวไปดูอูฐกันนะครับ อืม อ่าใบพืชหญ้าแห้ง พืชทะเลอ่ะหญ้าเอากินไป อ่าพี่แบมให้อูฐกินไป นี่ครับ อืม อ่าไปเร็วให้พ่อจะถ่ายก่อนเร็ว อูฐเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่ทะเลทรายถ้าเราเคยดูหนังจำได้ไหมล่ะ อ่าไปทางไหนต่อ ไม่รู้นะ อ่า อ่าโอเค อ่า เฮ้ยเออ อ่าอีกรอบหนึ่งครับ อ่าลุง โอ้
จะไปเหรอ จำได้ไหม นี่จะเข้าไปในกรง
มาไหม มา
ไม่ต้องเอาไปถ่ายเองข้างในอ่ะเอาไหมอ่ะ
นะดีดี อ๋อขอบคุณครับข้ามเลยใช่ไหม ไม่เหยียบนะ ตื่นเต้นนิดนึงครับ มา อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเพื่อนที่ เอออีกัวน่านะครับอีกัวน่านะครับเพื่อน ขอก็ชม ครับแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนะครับ ไป ลองแตะดูนิดนิดหนึ่งนะครับ นะเอาลองดูอ่ะ หืม นี่ลองจับดู จับได้จับได้ อ่ะ นี่ไง อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนูขอทำใจก่อน
เนี่ย อ่า อ่า โอเค แบมาไหม อ่าไป นะครับเราก็ มาแบบใกล้ชิดเลยนะครับเพื่อน นะพี่เบียร์มานี่มา อืม
เขาน่ากลัว
อืมอืม เราก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ หน้าเหมือนกันหมดเลยนะ นู่นนู่นนู่นตัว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 เขียวตัวเขียว เขานอนแบบ เลยอ่ะ ฮะ อ๋อ อ่ะโอเคย่าโทรตามแล้ว อ้าว พญาควายนะครับพญากุยนะครับ ฮัลโหล เดินตรงมาเลยตรงฝูงแพะ เออเดินตรงมาแหละมันจะมีเล็กๆอ่ะ อุ้ยตัวใหญ่มาก อ่ะ ไม่ให้บอกหรือไง ให้ไหม ให้ตัวไหน เขาอิ่มแล้วมั้ง อ่ะลองให้เขาดูซิเขาจะกินไหม อ่ะเป็นไง อ่ะเขาอิ่มแล้วล่ะ อ่ะปลา เป็นยังไง ข้ามสะพานนั้นเป็นไงพี่แบม หืม หืมพี่วีอ่ะกลัวตกพี่แบมอ่ะ เอามา เอาหมูแคระอันนี้หมูแคระนะครับ มาดูหมูแคระมันกินอะไร นะครับ พืชผักกินราก นะ โน่นย่าอยู่มาแล้วย่ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหมูแคระนะครับเพื่อน
ลามะเนี่ยลามะมันเป็น
นี่ก็จะเป็นลามะนะครับ เขาก็จะอยู่แบบ สงบเสงี่ยมนะครับของเขานะครับเขาจะไม่วุ่นวายกับใคร นะ อ่าเขาเป็น introvert ใช่ไหมล่ะ อืม อืม อ่ะป้า คุณย่ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเป็ดแมนดารินนะครับอ่าเป็นยังไงเป็ดแมนดาริน นะ นู่นนะครับเพื่อน เห็นไหมครับอยู่ด้านในนะครับ นู่นนู่นอยู่ด้านใน อ๋ออยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นกยูงอินเดียนะครับอ่ากินพืชผักผลไม้แมลงแล้วก็สัตว์เล็กเฮ้ยนี่ นกยูง จำให้พี่ไปตอนพี่พี่พี่แบมกลัวมากเลยนกยูงอ่ะ ที่สวนสัตว์เขาเขียวเนาะที่เราไป เออ เขาแผ่หางพอดีไง ปลา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดคอดักนะครับ มันเป็นหัวหารนะครับหัวหารมาก่อนนะครับ นะครับเป็ดคอดัก อันนี้กินแล้วอิ่มแล้วเนี่ย อ่ะปลา นี่ครับเป็ดคอดัก
ทำไมเป็ดเองมันตัวเตี้ย
อืม นี่ก็จะเป็นแพะนะครับ ชอบเข้า เห็นไหมดูดิ นี่ก็จะเป็นครับ อันนี้นะครับ จระเข้เผือกนะครับ
เนี่ยมันเป็นอาหารสำหรับ สัตว์ตัวใหญ่
นี่ก็จะเป็นจระเข้นะครับ อ้าว มา โอ้ยตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ เขาหลับอยู่บ่ ไอ้เจ๊บอยตัวใหญ่เนาะ ก็จะเป็น เป็นไงพี่บี อ่าน้องเขาง่วงอยู่นะครับ อืม อ่ะพี่อมจับอุ้งเท้าหน่อยแล้ว ยกเลย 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 อ่า มา เออบ๊ายบาย <laughs> นอนหลับเลย มา ขอบคุณครับ มันเป็นยังไงเหรอ อืม อืม ไหน อ่ะ มันคืออะไร นี่คาปิบาร่านะครับเพื่อน นี่นะครับ เราก็จะอยู่กับเขานะครับมา อืม แต่แล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิงโตนะครับ มีกิจกรรมกับสิงโตได้นะครับ อ่า